อาจารย์ปุ๊นะครับ พร้อมแล้วนะครับด้านหลังนะครับ ผมเชิญเลยนะครับขอเสียง ตบมือดังๆต้อนรับอาจารย์รัชฎาภรณ์ แก้วสนิทครับ
สวัสดีท่านที่อยู่ไกลๆด้วยนะคะเผื่อมองไม่เห็นค่ะ อะไรนะคะ คนใกล้นะของตาย อะไรนะ พูดมันๆเหรอ ไม่ได้เอาอะไรใส่ปากมาเลยมันจะมันได้ยังไง เมื่อวานฟังคุณนิพิษแล้วไม่ใช่เหรอ มันไหม คุณนิพิษเนี่ยนะจะนินทาลับหลัง สมัยเป็นสสด้วยกันเนี่ยเวลาดิฉันไปอยู่ที่ไหนก็ตามถึงกินอาหารอยู่ในห้องอาหารหรืออะไรก็ตามถ้าคุณนิพิษลุกขึ้นอภิปรายดิฉันต้องวิ่งเข้ามาในห้องประชุมเลยแล้วก็มานั่งฟัง รับรองเลยเดี๋ยวฝ่ายค้านเดี๋ยวฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าคุณนิพิษพูดต้องถูกประท้วงแน่นอน เก่งไหม ต้องถูกประท้วงแน่นอนดิฉันอภิปรายเนี่ยบางคนว่าพูดแรงแต่ไม่ค่อยมีใครกล้าประท้วงนะ ถ้าใครกล้าประท้วงดิฉันหันขวับไปเลย แล้วก็ถามมีอะไรอ่ะ ฮะ แกล้งทำไปอย่างนั้นแหละ ถามเลยมีอะไร ข้องใจเหรอยับ คนอื่นไม่กล้าทำ อาจารย์ติ๊กนี่ไม่มีเลยยิ้มโอ้ยดิฉันบอกก็บางทีเราก็ต้องทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้างเนาะ ไม่ใช่ว่าแหมปล่อยเขาเนี่ยนินทาอันนี้ไม่นินทานะนี่พูดต่อหน้าเลย ค่ะ ก็มาด้วยกันอยู่ดีอะค่ะ ก็เรียนท่านทั้งหลายว่า คิดถึงพอนี่นะเวลามีชุมนุมเนี่ยเราไม่ได้มาทุกวันหรอกแต่พอนานเข้านานเข้าวันไหนไม่ได้มาเนี่ยมันเหงาเหงานะ เป็นไหมพวกท่านน่ะถ้าดิฉันไม่มาเหงาไหม จริงเหรอ อ๋อ ก็คนอื่นมาเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้คุยกับพวกคุณเนี่ย แต่ อะไรนะ จริง โอ้ยปากหวาน นี่ด้วยความเกรงใจนะทักว่าปากหวาน ถ้าคนที่นั่นหน่อยก็ ไม่ใช่ปากหมาไม่กล้าพูดจะบอกปากหมาน อ้าวหมานภาษาอีสานเนี่ยแปลออกมาดีนะหมานเนี่ยหมานนี่แปลว่าดีโชคดีนะคะ แต่ถ้าใครจะไปตัดตัวสุดท้ายออกก็ช่วยไม่ได้ ค่ะ ไม่ใช่เลยหรอกคุยกับท่านมาเนี่ยเพราะรู้สึกเศร้าใจ ประเทศไทยเนี่ย กำลังจะ มีคนเขาจะเสนอเป็นมรดกโลก ข้าว10 ปี ข้าว10 ปีประเทศไหนก็ไม่มีในโลกนี้มีประเทศไทยเท่านั้น ถ้าภาษาอังกฤษเขาบอก Thailand only ที่อื่นไม่มี ข้าว10 ปีใครกล้ากิน ท่านกล้าไหม ขอโทษรองนายกกล้า ท่านไปดูรูปไหมเวลาเขากินน่ะ ข้าว10 ปีเนี่ยตักมา2 ช้อนเหลือเท่าเดิม กินแต่กับไอ้ผัดกะเพราอ่ะ โอ้ยอย่างนี้ใครก็กินได้ อุตส่าห์เป็นถึงรองนายกมาหลอกประชาชนแต่อย่างนี้มันจะอยู่ยืดได้ยังไง อุ้ยอย่าไปว่าเขา เนี่ยนั่งอยู่นี่ไปว่าเขาหน้าด้าน ดิฉันไม่กล้าพูดเลยนะเนี่ยที่พูดเนี่ยพูดตามนะ ไม่ได้กล้าพูดเลยนะคะ อะไรคุณป้าเนี่ยยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกอะ ตะกี้ฟังหน้าด้านเดียวก็ไม่กล้าพูดมาต่อหน้าทนอีกโอ้ยตายแล้วเช็ดถูก่อนเช็ดถูก่อน อย่าลืม เราพยายามที่จะให้มีมรดกโลกหลายอย่างแล้วเราก็ได้มาเยอะนะคะ แล้วเรากำลังจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือ ข้าว10 ปีอย่าเรียกข้าวเน่าเสียชื่อประเทศไทยประเทศไทยทำข้าวเยอะแยะเลยแล้วก็จะมากินข้าวเน่า เขาบอกว่าเนี่ย เขาจะประมูลขาย หมอวรงค์บอกแล้วไงเขาประมูลมา3 รอบแล้วประมูลคนที่ประมูลได้เนี่ยไม่มาเอา แล้วนี่ก็คนเดิมนี่จะมาประมูลเนี่ยก็คนเดิม ดิฉันไม่รู้จักเขาถ้ารู้จักจะไปถามเขาว่าประมูลได้แล้วจะไปเอาไหม หรือว่าจะทิ้งไว้อย่างนี้ แต่ทิ้งไว้ก็ไม่ยากละค่ะเพราะมีคนจะกินแล้ว มี คุณรู้จักคุณราเมศรัตนชเวงไหม เป็นโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เขาเป็นทนายด้วยเขาบอกเลยว่าข้าว10 ปีนี่ถ้ายังกินได้ดีเนี่ยนะนักวิชาการออกมาพูดเลยมันกินไม่ได้อย่างเรานี่เรารู้ท่านกินไหม ไม่กินเรารู้ว่ากินไม่ได้ เดี๋ยวฉันบอกแล้วข้าวไม่ใหม่ดิฉันไม่กิน เรากินข้าวใหม่พี่น้องข้ามปียังไม่อร่อยเลยข้าม2 ปีไม่อร่อยนี่ข้าม10 ปี ท่านเห็นไหมกระสอบเปื่อยหมดแล้ว แล้วมันจะเหลืออะไรมาให้เรากิน เนี่ยเขาก็จะกิน บอกเอากินกินก็กินเราก็ให้เขากินคุณราเมศบอกว่าก่อนที่จะมาบอกให้เรากิน คุณเอาไปให้คณะรัฐมนตรีกินทุกวันอังคารที่ทำเนียบ ช่วงนี้ปิดสภาสภาปิด เปิดสภาเมื่อไหร่เอาไปทำให้สสในสภากิน ไม่ต้องมาบอกให้คปท.กินขอโทษคปท.กินนี่ของดีทั้งนั้นแหละของไม่ดีเราไม่กิน เอามาเผื่อๆกันเนี่ยรู้เลยแล้วเนี่ย ของดีทั้งนั้นเลยเนี่ยเดินออกไปเนี่ยนะคะเดินออกไปตามนี้เนี่ย มี ใช่มีแต่ของดีๆเนี่ยทำอย่างพิถีพิถันเลยนอกจากทำแล้วนะคะเดี๋ยวเห็น วันกรรมกรน่ะ นั่งตุ๊กๆมาจากไอ้ที่เขาชุมนุมกันหน้ากระทรวงศึกษานั่งตุ๊กๆมาตุ๊กๆไม่มาส่งที่นี่ตุ๊กๆปล่อยลงที่โน่น เขาบอกว่าเขาจะกลับรถตรงนั้นบอกไม่เป็นไรพอลงเดินเข้ามานะคะอุ้ยเห็นสองข้างเนี่ย ที่ ถักทั้งนั้นเลยอ่ะดิฉันถ่ายรูปไป ดิฉันถ่ายรูปไป ไม่กล้าขอว่าจะขอกลับไปไม่กล้าเกรงใจเพราะว่าทำไว้ให้พี่น้องไงที่นี่เขาก็ทำไว้ให้พี่น้องกินแล้วก็พี่น้องตรงเต็นท์ตรงนั้นก็เรียกอาจารย์ทานข้าวทานข้าวเห็นไหมไม่ต้องขอเลยก็ยังได้กินอ่ะ สุดยอดเลยนะคะ กินเสร็จแล้วแถม มีอีกคนหนึ่ง บอกเนี่ยเมื่อตะกี้เนี่ยเขาเอาทุเรียนมาลงรถหนึ่งได้ทุเรียนมาอีกหนึ่งลูกอาจารย์อย่าเพิ่งกินนะมันยังดิบอ๋อถ้าไม่บอกได้กลับไปกินเลยนะน่ะ ก็บอกมันยังดิบก็เลยเห็นไหม ไม่ต้องขอไม่ต้องเอ่ยปากเลยและไม่ต้องบังคับกันด้วยไม่ต้องบอกว่าไม่ชอบก็ต้องกินข้าว10 ปีก็ต้องกิน แล้วพอหลายคนเริ่มวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ข้าว10 ปีนักวิชาการก็ออกมาบอกว่ามันกินไม่ได้ ปีเดียว2 ปีเนี่ยก็ไม่ได้แล้วแล้วยิ่งมอดขึ้นเดี๋ยวฉันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะ มันมีเด็กหนุ่มไปถามอาม่าอาม่าก็แก่มากเลยพูดไทยก็ไม่ชัดอาม่ากินไหมข้าว10 ปีไม่กิน ใครเห็นไหมอาม่าบอกไม่กิน พอไม่กินแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะ มันเนี่ยเขาว่ามันกินได้ไม่กินอ้วไม่กิน เนี่ยเพราะว่ามันจะมีเชื้อมันมีโรคแล้วมันก็มีไอ้ตัวดำมีเชื้อราแล้วมันก็มีไอ้ตัวดำๆอ่ะมีมอดไง เรียกไม่เป็นมีมอดไงก็บอกเอาอย่างนี้อาม่าแต่เขาบอกกินได้กินได้อ้วก็ไม่กิน แล้วหลานชายก็บอกว่าอาม่าถ้าเขาบอกว่าให้ฟรีอาม่าไม่เอา ถ้าเขาบอกว่าให้ฟรีแล้วก็แถมเงินอีก1,000เอาไหมไม่เอา โอ้อาม่านี่สุดยอดเลยอาม่ารู้มากเลยรู้ดีว่าไม่ได้มันกินไม่ได้ แต่ขอโทษนะคะ มันบ้ากันไหมรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอ่ะ ที่จริงก็น้อง คนคุ้นเคยกันทั้งนั้นแหละสุทินคลังแสงเนี่ยถ้าไม่ใช่นามสกุลคลังแสงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเพราะนามสกุลคลังแสง รัฐมนตรีนี่รีบออกมาจ้ะตอนแรกนี่ตอนที่เขาปรับครม.กันเนี่ยนะนึกว่าจะโดนออกนะ นี่แหละนามสกุลคลังแสงมันดีอย่างเงี้ยแกก็เลยยังอยู่ <coughs> ออกมาพูดได้ยังไง ถ้าใครไม่ซื้อ กระทรวงกลาโหมจะซื้อเอาไปประกอบเลี้ยงภาษา ทหารนะคะทำอาหารเนี่ยเขาเรียกประกอบเลี้ยงจะเอาไปประกอบเลี้ยงให้ทหารกินทหารใครอ่ะ ทหารคือใครอ่ะคุณจะให้กิน ก็เลยมีคนบอกว่าแทนที่จะไปให้พลทหารกินคุณเอาไปให้นายพลกินก่อนพวกนายพลทั้งหลายอ่ะ ถ้าคุณไม่กินแล้วคุณจะไปให้คนอื่นกินได้อย่างไร เรายังไม่กินถ้าเราไม่กินเราให้คนอื่นไหม ไม่ให้ของไม่ดีถ้าเราไม่กินเราก็ทิ้งเราจะไปให้คนอื่นเอามันไม่ดีกินแทนฉันหน่อยเหรอ หน้าไม่อาย นี่อีกแล้วป้าเนี่ย ตะโกนมาไม่ได้นะเดี๋ยวเสียงมันลอดเข้ามาใครเขาจะนึกว่าดิฉันพูดจาไม่สุภาพ ที่จริงเป็นคนสุภาพมากนะจะบอกให้ อะไรเสียงหัวเราะไม่ใช่เหรอฮะ จะบอกให้ไม่มีคำหยาบเลยนะยี่ห้อรัชฎาภรณ์ด่าก็ด่าแต่ไม่หยาบ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ก็มีคนก็บอกว่าถ้าเอาไปให้ทหารกินไม่พอเดี๋ยวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ สอดส่องเหรอ สอดส่องไม่รู้จะสอดส่องใครนักหนาเขาบอกว่าถ้าเอาไปให้ทหารกินแล้วยังเหลือ ทวีสอดส่องอาจจะเอาไปให้นักโทษ เอาไปให้เลยนักโทษที่เดินไปเดินมาอยู่นะ นั่นละไปหัวโจกนักโทษคนนั้นน่ะกินก่อน นักโทษอะไรพี่น้องตะเวนไปเรื่อยเลยแล้วก็ยุ่งเขาบอกว่ารัฐมนตรีที่ลาออกเนี่ยนะคะ ก็เพราะคนคนนี้ไปยุ่งกับงานเขา เขาบอกคุณปานปรีเนี่ยนะคะที่อยู่กระทรวงต่างประเทศเนี่ย เขาลำบากใจ มันมีข่าวเนี่ยว่าทักษิณเนี่ย ตอนที่ไปเชียงใหม่ก็ไปพบท่านรู้ใช่ไหมพม่าเขาทะเลาะกันอยู่เนี่ยเขารบกันอยู่เนี่ย พอเขามีพวกชนกลุ่มน้อยเยอะแล้วก็ทะเลาะมีปัญหา รบกับทหาร กองทหารของรัฐบาล เขาว่าข่าวก็ว่าพวกเนี่ยทักษิณไปเชียงใหม่แล้วก็ไปพบกับพวกชนกลุ่มน้อยถ้าคุณไปพบกับชนกลุ่มน้อยรัฐบาลเขายอมไหม ไม่ยอม ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้วทีนี้รัฐมนตรีเขารู้ไปทำเนี่ยข้ามหน้าข้ามตาเขาแล้วเขาเป็นคนรับผิดชอบตำแหน่งนี้อยู่นะเพราะฉะนั้น ก็เขาบอกว่าข่าวก็บอกเรื่องนี้เนี่ยเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาว่านะ ท่านอย่าไปบอกว่าอาจารย์ปุ๊พูดนะเขา บอกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะให้ทำพาสปอร์ตให้น้องสาว เขาบอกว่าก็ปลายปีค่อยทำก็ได้คุณจะมาตั้งปีหน้ารีบทำอะไรตอนนี้ มีอยู่คนหนึ่งที่ทำพาสปอร์ตให้ทักษิณ โอ้โหสุดยอดข้อมูลดีมากเลยตายไปแล้ว ตายไปแล้ว อีตอนที่ขึ้นศาลเนี่ยนะคะศาลอาญาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ดิฉันไปฟัง ท่านเชื่อไหมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยเดินไปขึ้นศาลไปคนเดียว ไปคนเดียว ในขณะที่ท่านกสิทธิ์พิรมท่านไปเป็นพยานอย่างน้อยที่สุดดิฉันเนี่ยไปด้วยไม่ใช่ไปด้วยหรอกไปเฉยๆไปดู โอ้โห ถ้าพูดถึงกระทรวงการต่างประเทศข้อมูลทั้งหลายเนี่ยท่านกสิทธิ์นี่อันดับหนึ่ง ดิฉันฟังมาเยอะละ เล่าพูดหมดเลยว่า เขาชื่ออะไรนะไอ้รัฐมนตรีคนนั้นตายแล้วอ่ะ ไอ้ปึ้งอ่ะ สุรพงษ์นะคะนั่นน่ะเขารู้หมดเลยช่วงไหนช่วงไหนเรียกใครเขาไปสั่งให้ทำยังไงยังไงยังไงทำแล้วไม่ถูกยังไงยังไง ท่านเชื่อไหมเขาเดินไปคนเดียว เดี๋ยวก็ทำหน้าที่นักข่าวสิเดี๋ยวก็เขียนกลับมาถึงก็เขียน Facebook ว่าวันนี้ดิฉันไปฟังเนี่ยไปฟังคดีนี้นะคะมีการเบิกความว่าอย่างนี้อย่างนี้รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีแค่เป็นอดีตก็เดินไปคนเดียวเดี๋ยวก็เล่าใหญ่เลย เขาฟ้องเว้ย ฟ้องดิฉันว่าดิฉันเนี่ยละเมิดอำนาจศาลบอกว่าดิฉันเนี่ยเอาข้อความนั้นมาเผยแพร่ แล้วก็บอกพูดเรื่องจริงอะ แล้วเขาไปฟ้องพอฟ้องเสร็จไปฟ้องที่กระทรวงยุติธรรม ตอนนั้นเนี่ยโฆษกกระทรวงยุติธรรมเลขาใครต่อใครโทรมาบอกดิฉันเลยอาจารย์เขาฟ้องอาจารย์นะนั้นถามบอกฟ้องเหรอแล้วต้องทำยังไงเราไม่เคยขึ้นศาลแล้วต้องทำยังไง ข้าราชการผู้ใหญ่ของศาลนั่นแหละอาจารย์มาเลย อาจารย์มาเซ็นชื่อรับรองว่าต่อไปนี้จะไม่พูดอีกแล้ว เดี๋ยวก็ไปพูดไปแล้วนี่ไม่พูดอีกก็ไม่พูดอยู่แล้ว ก็เราพูดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ไปเขาให้เซ็นก็เซ็น ใช้เวลาขึ้นไปนะทำเรื่องที่เขาเรียกไปเนี่ยเชิญไปเนี่ย เซ็นไม่ถึง5 นาที นั่งคุยกันอีกเป็นชั่วโมง ไปเจอกันแล้วก็ไปคุยกันเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยจะให้ทำให้น้องสาวมันจะรีบร้อนไปทำไม ก็ในเมื่อน้องสาวจะกลับมาตั้งปีหน้าจะกลับมาสงกรานต์ไม่ใช่เหรอแล้วไม่คิดเหรอว่าถ้าทำเอาไว้แล้วมันจะเป็นอย่างอื่นน่ะ ต้องทำเอาไว้อยากจะแสดงบารมี บอกเลยแสดงบารมีได้ไอ้พิชิตชื่นบานต่อให้เอาเงินมากกว่า2 ล้านไปวางก็ยากแล้ว พวกนี้เนี่ยมันประสาทเนาะ ไม่เหมือนเรา นั่งกันสงบ แล้วก็ฟังเก็บข้อมูลทุกท่านเนี่ยนั่งอยู่ที่นี่รู้ดีกว่าคนที่ขึ้นมาพูดอีกนะเพราะท่านฟังทุกคนเลยรวบรวมไว้หมดเลย ถามเรื่องอะไรรู้หมดเลย ถามว่าจะไปไหนเนี่ยไปไหมไปไปไหมไป ขอให้มีรองเท้าผ้าใบ กับใจถึงใครมันจะใจถึงเท่าพวกท่านนั่งอยู่ที่นี่ทุกวันเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแล้ว อย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกนะถึงจะมา บอกให้เรียกเลยเรียกวันไหนมาวันนั้นถ้าไม่เรียกเราจะมายังไงคนต่อคิวรออยู่นะ เราจะมาแย่งเขาได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเห็นคลิปคุณนิพิษพูด เมื่อคืนใช่ไหม ก็พูดเขายังเสนอให้เชิญคนนั้นเชิญคนนี้มาดีอีกหน่อยมันต้องอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องเริ่มต้น ท่านมาที่มาฟังมาร่วมก็น้อยแต่ฟังอยู่บ้านเนี่ยเยอะ แผนกฟังอยู่บ้านเนี่ยเยอะ แล้วก็ถนัดนอนฟังอยู่บ้านโอ้ยมีความสุข มีแต่พวกนี้แหละนี่อยู่บ้านไม่ได้เนี่ยต้องรีบออกมาแล้วพอถึงเวลาออกมาแล้วไม่งั้นก็นอนอยู่ที่นี่แหละ เนี่ยไม่มาไม่ได้ ต้องมาให้ได้ค่ะ ก็อย่างนี้แหละพี่น้องเราต้องช่วยกันต้องสามัคคีกันมันไม่ใช่ผลประโยชน์ของเราคนเดียวมันเป็นประโยชน์ของส่วนรวมแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็เปลี่ยนไอ้ Facebook เนี่ย Facebook เนี่ยนะไอ้หน้าที่มันเป็นหน้าเราอะที่เป็นชื่อเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ไอ้ข้างหลังมันอะก็ใส่เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนแล้วเป็น save แบงค์ชาติ ต้องช่วยกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอีตรงที่มันเป็นภาพพื้นหลังเราเนี่ยก็เป็นรูปแผนที่ประเทศไทย รูปธงชาติไทยแล้วก็เขียนเอาไว้ว่า หาไม่เจอ แล้วก็เขียนว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเพราะเราเป็นเจ้าของประเทศเราถึงไม่ยอมอะไรเงี้ยนะคะเพราะต้องช่วยกัน แล้วถ้ากลับไปอ่านไปทบทวนไปดูแล้วเนี่ยนะคะ เกือบโดยเฉพาะเนี่ยรัฐบาลทักษิณโคตรทักษิณเกี่ยวเนื่องกับทักษิณเนี่ยพยายามมากเลยที่จะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติทุกสมัยทุกคน เพราะเขาไม่ตามใจ สาเหตุเพราะเขาไม่ตามใจ ธนาคาร กระทรวงการคลังเขาจะบริหารนโยบายด้านการเงินวันก่อนที่ฉันพูดว่าการคลังน่ะผิดการเงินการคลังกระทรวงการคลังเนี่ยบริหารการคลังมีนโยบายอย่างไรแล้วก็ส่วนธนาคารชาติเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยเขาเนี่ยดูเรื่องการเงินให้มันมีเสถียรภาพให้มันไม่หมดให้มันไม่หายให้มันอยู่อย่างเข้มแข็งเหมือนอย่างที่ผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยที่ท่านไปรับทองคำใช่ไหมคะของหลวงตามหาบัวน่ะที่ได้มาที่อุดรน่ะแล้วท่านก็พูดกับทุกคนเลย รัฐบาลมาแล้วก็ไป ผู้ว่ามาแล้วก็ไปทุกคนมาแล้วก็ไปแต่องค์กรยังอยู่แล้วต้องอยู่อย่างเข้มแข็ง โอ้ย สุดยอดจริงๆเลย แล้วก็นี่แหละ ผู้ว่าของธนาคารแห่งประเทศไทยทุกคน หลายคนพยายามถูกกดดันให้ออกเพราะ นี่แหละตั้งแต่สมัยทักษิณแล้วก็สมัย 3-4 สมัยที่ทักษิณครองเมืองเนี่ยพยายามที่จะเอา ผู้ว่าแบงค์ชาติออกนะคะไม่ว่าจะเป็น หม่อมราชวงศ์หม่อมเต่าอะ นั่นก็จะเอาหม่อมเต่าออกจะเอาคุณทาริสาออกจะเอาคุณประสานไตรรัตน์วรกุลออกมีคนไหนเนี่ยมีเรื่อง ทุกคน เพราะจะให้เขาตามใจตัวเองไง จะให้เขาเนี่ยพยายามหรืออย่างอุ้งอิงเนี่ยแต่อุ้งอิงเนี่ย ไม่ฉลาดเลยนะไหนพ่อคุยนักคุยหนาไงได้ DNA ของพ่อมาได้ DNA ของแม่มารับรองเป็นนายกก็ได้ เป็นได้แต่บ้านเมืองเจ๊ง ก็อีกแค่เนี่ยจะทะเลาะกับแบงค์ชาติท่านเห็นใช่ไหม มีโพยอ่านด้วยนะ เอาแท็บเล็ตมาอ่าน ยืนอ่าน ตอนแรกมีคนบอกดิฉันว่าเพื่อนเขาจบเศรษฐศาสตร์เขียนให้ ดิฉันถามบอกว่าเศรษฐศาสตร์ประเทศไหนเขียนอย่างนี้ดิฉันไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์อ่านฟังก็รู้ว่ามันงี่เง่า ปรากฏเขาบอกไม่ใช่ เขาบอกไม่ใช่ เป็นเพื่อนจบรัฐศาสตร์ด้วยกันแล้วรัฐศาสตร์มันจะมาพูดเรื่องอะไรกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ กับเรื่องการเงินเรื่องการคลัง อย่างเงี้ยก็ถูกด่าสิเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ดิฉันไม่ได้ว่านะมีคนก็บอกอุ้ยทำไม <laughs> มีคนก็บอกทำไมมันโง่อย่างนี้วะ ดิฉันไม่ได้ว่านะคนอื่นว่าเรามาเล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าก็เขาจบรัฐศาสตร์ไม่ใช่จบรัฐศาสตร์ธรรมดานะตอนที่สอบจะสอบเข้าอ่ะสอบออกอ่ะไอสอบมศ.5 น่ะ สอบตก แล้วก็ พ่อเนี่ยต้องไปช่วยให้ เอาข้อสอบมาติวใหม่ คะแนนคณิตศาสตร์นะคะรอบแรกเนี่ยดิฉันเป็นครูคณิตศาสตร์รอบแรก อุ้งอิงได้27คะแนน แล้วพอรอบสองมาเนี่ยสอบใหม่ได้73คะแนนโอ้ยอะไรมันจะเร็วขนาดนั้นหัวมันปูดปาดเหมือนพ่อมันเลยอ่ะ เพราะ เราก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยเหรอคนที่บอกว่า DNA ของพ่อบวกกับของแม่ดีมากเลยเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ฮะ ใช่มันโกง DNA โกงเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ประวัติศาสตร์ของเรามันจะมีปัญหาด่างพร้อยก็ข้าว10 ปีนี่แหละ ข้าว10 ปี ดูแล้วเหลือ5 นาทีอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นมา ยื่นตรงนี้ล่ะ ตะกี้ดูแล้วเหลือ5 นาที อุ้ยของดิฉันเหลือ2 นาทีเขาให้ตั้ง5 นาที นะคะเพราะฉะนั้นข้าว10 ปีท่านต้องจำไว้เลยยุคไหนก็ไม่มีมียุคนี้แหละข้าว10 ปี ถ้ามันกินได้ ข้าวตั้งหลายแสนตัน ถ้ากินได้ทำไมที่ผ่านๆมาคนเขาจะไม่กิน ขายได้ทำไมจะไม่ขาย ขนาดเขามาประมูล3 รอบคนประมูลได้ยังไม่มาเอาเลยอ่ะ มันแปลว่าอะไร แล้วตอนนี้จะประมูลอีกจะประมูลไปไหน นักวิชาการบอกว่าคนกินไม่ได้สัตว์ก็กินไม่ได้นะคะ คุณเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ก็ไม่ได้ เพราะว่าทำไปแล้วกินไปเนี่ย มันเป็นพิษน่ะมันก็มีเชื้อราไออะฟลาท็อกซินเนี่ยดิฉันนี่ผ่านมาเยอะนะเป็นครูสอนเลขก็ใช่ทำงานเมื่อก่อนอยู่กรมวิชาการเกษตรอะฟลาท็อกซินนี่รู้ดีเลยข้าวโพดนี่ระมัดระวังเลยถั่วข้าวโพดพวกเนี้ยนะคะมาเจอข้าวอีกข้าว10 ปียังไงก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าเผลอกินจ้ะ เวลาไปซื้อข้าวนี่เห็นมันเหลืองๆหน่อยระวังแต่ข้าวมันมีข้าวเม็ดเหลืองก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเห็นมันเหลืองหน่อยๆก็นึกว่าเป็นข้าว10 ปีแย่เลยนะ แต่ข้าว10 ปีมันคงไม่เอาออกมาง่ายๆหรอกพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราโปรดระมัดระวังแล้วก็พึงระลึกว่าเราทำทุกอย่างเพื่อบ้านเพื่อเมืองเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองไม่กินข้าวนี่ก็ไม่ใช่เพราะเรากลัวแต่เราไม่อยากกินเรารู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกเราก็ไม่กินนะคะใครจะเอาไปทำอะไรก็เอาไป ใครคิดว่าตัวเองมีปัญญาทำอะไรก็เอาไป แต่ไม่ใช่เราอย่าไปเผลอกินชนะชิมหน่อยชิมหน่อยเขาว่ามันอร่อยไม่ได้นะคะ ท่านหาซื้อไม่ได้นะช้อนแบบรองนายก ภูมิธรรม ช้อนประเภทนั้นขนาดมีคนถามเลยใน พอมันส่งเข้าไปในไลน์ใช่ไหมคะแล้วมันก็เลื่อนขึ้นไปก็มีคนคอมเมนต์ ช้อนนี้หาซื้อที่ไหนตักได้แต่กลับตักข้าวไม่ได้เลย ท่านหาซื้อไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะกิน ท่านก็ต้องหวังว่ากินหมดทุกคำ ไม่ใช่จะมีช้อนพิเศษตักแต่กลับแล้วข้าวไม่ขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านมาคุยด้วยความห่วงใยให้ระมัดระวังแล้วก็ดูว่าบอกใครต่อใครด้วยอย่ากินเอาไปเลี้ยงสัตว์ก็ไม่ได้ เชื้อโรคเชื้อราอัลฟาท็อกซินเนี่ยอันตรายมาก นะคะ ด้วยเจตนาดีแล้วขอบคุณค่ะหมดเวลาเดี๋ยวเขาจะมาอุ้มลง